สาวสวยน่ารักว่าไงจ๊ะ
ต้องปากดีแต่
ยัง
แม่ช่างเลงไปได้ หน้าตาตาทางเจ้าชู้ บ่หูจะโอจิยะจะได้ บ่ใจมะนาวตีไหน แค่สับปะรดละพูน
ตั้งแต่แรกพบสบตาลาลา นางฟ้าในฝันไอคนที่มันไม่เคยมีหวานใจ วันนี้มันเปลี่ยวแจ๊ใจ เฝ้ามองอยู่สองสาม
มองสมองสมองซะประเดี๋ยวพี่จะไม่ได้มอง
ตกฟ้าลงมาจากไหนเดี๋ยวใครต่อใครสักอย่างไม่มอง
เจ้าชู้ยังมาจากในสายตาพี่ชายมันมากกว่ามอง
มองเชงมองมองเชงมองเชงได้มอง
เอามองพี่มองแต่มืออย่าต้องน้องกลัวเผ็ด
จีบเลยได้ไหม
บอกเลยว่าได้
ยังไง อ้าว
แต่จะเจ็บติดไหมอันเนี้ยไม่รู้ต้องดูใจหามันได้
ปากกับใจตรงกั
น้องว่ามันเผ็ดเหลือเกิน
น น้องก็เปรี้ยวเหลือเกิ
อยู่กันเมินๆนานๆเดี๋ยวมันก็หวานไปเอง
น เดี๋ยวมันก็หวานเปรี้ยว เว้ย
ดูมือเบสเราสักก่อนเนมเบเซียวชา
ตั้งแต่แรกพบสบตาลาลา นางฟ้าในฝันไอ้คนที่มันไม่เคยมีหวานใจ
คนนี้ใช่ไหม
วันนี้มันเปลี่ยวแจ๊ใจสเปคเลยมองอยู่สองสาม
พี่หนุ่มจองแล้ว มองสมองสมองซะประเดี๋ยวพี่จะไม่ได้มอง
ตกฟ้าลงมาจากไหนเดี๋ยวใครต่อใครจะขาบไปมอง
ตะกี้ เจ้าชู้ยังมาจากในสายตาพี่ชายมันมากกว่ามอง
มีมาเซ็กซี่ซะด้วย มองเท่งมองมองเท่งมองถึงใดได้มอง
มองพี่มองแต่มืออย่าต้องพี่น้องกลัวเผ็ด
จีบเลยได้ไหม
บอกเลยว่าได้ แต่จะเจ็บติดไหมอันเนี้ยไม่รู้ต้องดูใจหามันได้
ปากกับใจตรงกั
น้องว่ามันเผ็ดเหลือเกิน
น น้องก็เปรี้ยวเหลือเกิ
อยู่กันมันเมินนานๆเดี๋ยวมันก็หวานไปเอง
น อีน้องก็เปรี้ยวเหลือเกิ
อยู่กันมันเมินนานๆเดี๋ยวมันก็หวานไปเอง
น เดี๋ยวมันก็หวานเอง ส่งต่อนักร้องสุดหล่อได้แล้วกันนะฮะ
สุดหล่อหล่อสุดนะคะคนนี้พี่เจมส์นะ
เหรอ โยกไว้โยกไว้ สัก หนึ่งสองสามไปเฮ้ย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  สวัสดีกับมือคีย์บอร์ดคนใหม่ด้วยกันครับ ไม่ใช่แค่เธอที่ต้องเผชิญกับเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตมีผู้คนอื่นอีกทั้งมากมายที่ยังคงวุ่นวายและยังคงสับสนไม่ว่าเรื่องงานหรือว่าเรื่องเรียนหรือจะเป็นเรื่องราวของคนที่เราไปรักไม่ว่าเรื่องเดิมที่มันต้องเจ็บมันคงทำให้เธอยังต้องวุ่นวายซ้ำซ้อนและฉันคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเธอ และไม่มีใครที่จะหลุดพ้นแค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหาจะมาแค่ไหนชีวิตเรายังต้องก้าวไปไกลแค่ไหนก็จะไม่หวั่นแค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ แม้จะต้องเจ็บแล้วก็เสียใจ ก็แค่มีน้ำตาเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดินไปให้ไกลไปให้ถึงฝั่งมันคงมีสักวันที่มันจะเป็นของเรามากเขาไม่รักเราเขาไม่สนใจก็จะไปแค่ทำไมกับคนที่มันไม่รักโลกทั้งกว้างใหญ่คนก็มากมายเราจะกลัวอะไรถ้าเธอยังเข้มแข็ง และฉันคนหนึ่งที่ยังเป็นเหมือนเธอ โอ้ และไม่มีใครที่จะหลุดพ้นแค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหาจะมาก ชีวิตเรายังต้องก้าวไปไกลแค่ไหนก็จะไม่หวั่นแค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ หนึ่งสองสามโดดเฮ้ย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  พร้อมกันได้ แค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหา ชีวิตเรายังต้องก้าวไปไกลแค่ไหนก็จะไม่หวั่นแค่มีเธอข้างกันเดินก้าวไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอและแค่ปล่อยชีวิตให้ไปตามใจไม่ว่าปัญหาจะมาแค่ไหน ชีวิตเรายังต้องก้าวไปไกลแค่ไหนก็จะไม่แค่มีเธอข้างกันเดินก็ไปพร้อมกันตราบชั่วนิรันดร์แค่นั้นก็พอ รอบนี้แถม <laughs> โอ้พิเศษพิเศษรอบนี้แถมช่วงท้ายๆให้นะอ่ะ ค่อยๆนะครับ มีด้วยเหรอ
ยังเหลืออีก
โอ้ยังเหลืออีกเนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณบัตรเหมากันด้วยนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์คุณพี่ก่อนก็แล้วกัน
ครับ นะครับ งานอุปสมบทนะครับงานบวชงานเดียวกันนะครับ <laughs> ที่บ้านไร่สะท้อนนะครับในวันที่
ใช่
29 มีนาคมนะครับมีคณะนะครับสโนน้อยบ้านนาแล้วก็ชมพู่เมืองเพชรนะครับแล้วก็ในวันที่ 30 มีนาคมนะครับมีสโนน้อยบ้านนานะครับน้องโบนภาพรน้ำตาลหวานเมืองเพชรชวนชมแม่สีไพรนะครับ
ขอบคุณ
มี 5 คณะ
นะ
5 เวทีกันเลยในวันที่ 30 นะครับ
ครับ อ๋อ
และอยู่กับพวกเรากองเชียร์เพื่อนใหม่นะครับผม
สองคืนเลยทีเดียว
2 คืนเลยครับ
นะครับก็แล้วก็ใกล้ๆนี้พรุ่งนี้นะครับก็อย่าลืมไปนะครับพรุ่งนี้ก็ที่บ้านแคหนองไม้เหลืองนะครับตำบลหนองกระเจ็ดสองคณะสองเวทีกันเลยทีเดียวกับ
ครับ
วง คณะเพลินพิศวงจินดาแล้วก็อีกทีมงานหนึ่งก็เป็นทีมงานของชวนชมนะครับเนาะ สองพรุ่งนี้อย่าลืมนะอย่าลืมเนาะอย่าลืมแต่ว่าไม่รู้ว่ากองเชียร์อะไรนะ
ครับ อย่าลืม ครับผมไม่รู้เหมือนกันแม่
ก็ไม่ได้แจ้งมานะครับก็ติดตามก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผ่านไปเมื่อกี้โอ้ยังหอบอยู่เลย
<laughs>
<laughs> ผ่านไปกับบัตรเหมาขอบคุณด้วยนะขอบคุณคุณพี่ด้วยที่เหมาขึ้นมานะครับ
ครับขอบคุณ ครับสภากาแฟวัฒนคงแล้วก็ท่านนายก
ครับผมแล้วก็ ครับนายกเอียงนะครับ
ครับผม
นายกเอียงหรือนายกเอียง ขอบคุณนะครับขอบคุณถ้าผิดพลาดก็ขออภัยไปด้วยนะครับนะวันนี้คนเนืองแน่นกันเลยทีเดียวนะครับเนาะบัตรธรรมดา
ครับ
ยังอยู่ไหมเอ่ย ยังอยู่
บอกก็บอกว่ากำไหมกำเปียก